สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพิ่งมาถึงเลยนะคะ นับตังวิ่งใส่เลยนะคะ เห็นขนมห่อใหญ่นะคะ เออ หมวกเผลอ เฮ้อ เอ็ดเปียวถามหาหมวก คิดถึงแม่ไหม
ไม่เห็น
ไปวันเดียวนะ ได้แม่มีขนมมาให้เห็นหรือยัง
เยอะมากเป็นห่อเลย
ไหน เอามาดูสิ เห็นขนมแล้ววิ่งมาตาโตเลยนะคะ ห่อเดียวเหรอ
เอาหมดเลยเหรอ
อ่ะมานี่ นี่ โชว์หน่อย ว้า อันนี้ขนมจากคุณพี่วารีคุณแม่วารี ซื้อให้ แจกทุกคนที่พวกหนองนาแล้วก็ ให้นับตังค์ด้วยให้แม่ด้วย โอ้เยอะมากเลยขอบคุณคุณแม่วารีหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่วารีค่ะ
ขอบคุณแม่แม่ดีค่ะ
คุณแม่วารี
ย่าหนูพูดไม่เป็นนี่
<laughs> พูดไม่เป็น โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะคะทุกคนก็
นู่นหัวที่หลัง
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทั้งวันเลยนะคะเดินทางออกมาจาก จำปาดงนะคะ10 โมงกว่านะคะทุกคน ก็มาถึงสกลนครเที่ยงเนาะเที่ยงจะบ่ายโมงนะคะแล้วก็ แวะพาแอดเปรี้ยวทำฟันนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถนะคะ ก็เดินทางกลับมาเลยนะคะ ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมนี้น่าจะได้กินแบบ เกือบเดือนนะคะ เอาไว้ไปโรงเรียนด้วยนะคะ
ค่ะจะเอาไปแจกเพื่อนๆ
อ้าวเอาไปแจกเพื่อนวะซัน แล้วก็เอาไว้กินไปโรงเรียน แม่จะได้ไม่ต้องซื้อขนมไง
โอเค
โอเคค่ะทุกคน ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ ก็กลับมานอนบ้านแล้วนะคะ กลับมาถึงประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ ก็ได้ขนมให้นับตังไปนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็เราก็ ทำงานบ้านนะคะทำงานบ้านกินข้าวอาบน้ำนะคะ เพิ่งเสร็จนะคะอาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็ วันนี้เตรียมตัวไปกรีดยางเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะกลับมาถึงบ้านนะคะ ไม่เห็นพ่อบ้านทุกคน พ่อบ้านไม่อยู่เลยนะคะกรีดยางก็น่าจะได้ไปกับ ย่านะคะ ถ้าไม่ไปคนเดียวก็ไปกับย่านะคะ นับตังก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ ก็ไปเวลาเดิมนะคะทุกคน พ่อบ้านไม่อยู่นะคะ กลับมาถึงบ้านโอ้โหคิดว่าจะได้กลับมานอนบ้านไม่ได้กลับมานอนบ้านนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะได้ เข้าไปอบรมเนาะที่อุทยานแห่งชาติภูพยนต์นะคะ ก็คิดว่าจะได้กลับมานอนบ้านแล้วก็เช้าก็ไปอีกนะเพราะว่าอบรม2 วันนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ สรุปคือได้นอน 2 คืนทุกคนพรุ่งนี้ก็นอนอีกอ่ะ งั้นก็ไม่ได้อยู่กับพ่อบ้านเลยกรีดยางก็ต้องได้อาศัยปู่ย่านะคะรอบนี้ ถ้าจะไปคนเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ เราก็กลัวอยู่นะคะทุกคน ก็ นอนคนเดียวนะคะวันนี้นับตังก็ไม่นอนด้วยนะคะไปนอนกับเบ๊ะเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวจะนอนแล้วนะคะ เก็บแรงนะคะเก็บแรงไว้ ตี 2นะคะตื่นไปกรีดยางนะคะ งานใหม่ของเรานะคะเดี๋ยวเรารอลุ้นวันว่าวีคนี้นะคะ จะได้ยางกี่มีดนะคะ เดี๋ยวจะกรีดให้เต็มที่นะคะ พอบ้านไม่อยู่เราก็ต้องไปนะคะ เพราะไปทำงานเนาะเพราะบ้านไปทำงานนะคะ จำใจเนาะทุกคนจำเป็นนะคะ ใจก็แอบ แป้วๆหน่อยนิดนึงนะคะทุกคน เสียงฝนบ่ แต่ถ้าฝนตกมานี่หมดกันเลยนะคะไม่ได้กรีดเลยนะคะ ถ้าฝนตกไม่ได้กรีดนะคะแต่ถ้าแบบ โปรยปลายแบบ ต้นไม่เปียกก็กรีดได้นะคะพอดีอากาศเย็นๆนะคะ ก็ เดี๋ยวรอวันไหนที่พ่อบ้านมานะคะก็ได้ไปพร้อมกัน แต่วันนี้ก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะ ไป อาศัยคุณปู่คุณย่านะคะ ไปกรีดยางนะคะทุกคนกลับมา จากจำปาดงนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่วารีอีกรอบนะคะสำหรับ ขนมนะคะได้มาเป็นกองเลยได้มาเป็นถ้าใส่กระสอบนะคะก็ได้เป็นกระสอบเอาทุกคน นับตังก็กินน่าจะได้เกือบเดือนนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณพี่วารีอีกครั้งนะคะโอ้ ฝนมาแล้วทุกคน พูดยังไม่ทันได้ขาดคำ เดี๋ยวรอดูว่าจะตกแรงไหมนะคะถ้าไม่แรงก็ไปได้ แต่ตอนนี้คือ <laughs> เสียงมาแล้วเสียงฝนมาแล้วนะคะ เสียงมาก่อนเลย น่าจะตกแรง ถ้าฝนตกแรงก็โอเคก็ไม่ได้ไปกรีดยางวันนี้ก็หยุดพักนะคะก็รอพ่อบ้านกลับมา กรีดด้วยกันนะคะ อ๋อ โอ้โห ฝนตกแรงมาก ปาด แสดงว่า อยากให้แนนรอพ่อบ้านนะคะอยากให้กรีดด้วยกัน ไม่อยากให้แนนไปกับปู่ย่าแล้วก็ไม่อยากให้ไปคนเดียวฝนถึงตกเห็นไหม วันนี้ถ้าตกแรงไม่น่าจะไม่ได้กรีดแล้วค่ะแรง ดูฝนแล้วแรงนะคะ อ้าว แรงแต่แป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าจะสาดมาอีกไหมนะ ก็เตรียมพร้อมที่จะ นอนพักผ่อนแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายก่อนนอนนะคะ อย่าลืมนะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแนนกกอกด้วยนะคะเนาะก็ พยายามจะถ่ายชีวิตประจำวันนะคะ ลงให้ FC ได้ชมนะคะในทุกๆวันนะคะอัปเดตชีวิตแต่ละวันนะคะ บางทีบางวันก็เหนื่อยเนาะถ้ามาจากกรีดยางก็อยากพักผ่อนนะคะบางทีก็คลิปก็ไม่เต็มที่เพราะว่าแนนจะทำวันละประมาณ 2-3 คลิปนะคะถ้าได้เยอะหน่อยก็4คลิปนะคะ ขอ FC นะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ่อบ้านโทรมาพอดีทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนนะคะ ค่ะนะคะพ่อบ้านก็โทรมาพอดีนะคะ ตกใจหมดเลยนะคะทุกคนไม่เจอกันวันเดียว ทรงผมเปลี่ยนไปเลยนะคะนึกว่าจะหนีไปบวชแล้วทุกคน นึกว่างอนแล้วหนีไปบวช วิดีโอคอลมาแนนตกใจหมดนะ ป๊าดทรงผม เขาบอกว่าไปอบรมแล้วเขา ตัดผมให้นะคะวันนี้ก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะทดสอบร่างกายนะคะทั้งทรงผมก็เปลี่ยนนะคะป้า ค่ะเพื่อนบอกว่าถ้า กันคิ้วนะคะ ถ้ากันคิ้วนี่เหมือนจะไปบวชเลยนะคะ ป๊าดไม่เจอกันวันเดียว ทรงผมก็เปลี่ยนนะคะ ป๊าดป๊าดแล้วป๊าดอีกโอ้ยเนาะ ทรงผมเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน